สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับ สุดยอดตำนาน เรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกัน วันนี้ทางรายการขอนำเสนอ เรื่องราว อภินิหารปาฏิหาริย์หลวงพ่อคง วัดบางกะพ้อม โปรดกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดรับชมได้เลยครับ
หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม เรียบเรียงโดยเฉลียวจันทรศัพท์ จากหนังสือ เรียนพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณเล่ม2หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมต้องได้อภิญญาหรือได้ฌานได้สมาบัติอย่างไม่มีปัญหา เพราะท่านทราบเหตุการณ์ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ตลอดจนปัดเป่าภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นให้แก่ศิษย์และบุคคลอื่นๆ ได้เป็นอัศจรรย์ มีเรื่องที่มีตัวผู้รู้เหตุและยืนยันได้ในปัจจุบันนี้ คือคุณเผาสกุลตสุด คุณเผาได้เล่าให้ฟังว่า เรื่องที่หนึ่งคราวที่คุณเผาเองถูกรถยนต์ของบริษัทขนส่งชนที่สี่แยกปทุมวัน ท่านอยู่ที่วัดบางกะพ้อมทราบเรื่องได้ในทันที พร้อมกับที่คุณเผาถูกรถชน ท่านบอกกับคนที่มาเยี่ยมท่านว่าทิดเผาถูกรถชนที่กรุงเทพแต่ไม่เป็นไร อีกวันสองวันจะมาหา แล้วคุณเผาก็ไม่ได้รับอันตรายใด ๆ สมดังที่ท่านพูด และได้ไปขอรดน้ำมนต์ในวันรุ่งขึ้นหลังจากถูกรถชน เรื่องที่สองโดยปกติ พระที่จะเดินทางไปรุกขมูล หรือธุดงค์มักจะมาลาท่านก่อน ออกเดินทางและขอให้ท่านคุมให้ การคุมของท่านไม่ใช่ท่านร่วมเดินทางไปด้วย แต่ท่านคุมอยู่ที่วัดบางกะพ้อม คุมด้วยอำนาจจิต อำนาจฌาน คราวหนึ่ง พระภิกษุม่วน พร้อมด้วยพระภิกษุอื่นๆ อีกประมาณ 40 รูป มาขอลาท่านไปรุกขมูลที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยพระภิกษุม่วนเป็นหัวหน้าควบคุมในการไปธุดงค์คราวนั้น เมื่อพระภิกษุม่วนเดินทางไปแล้ว วันหนึ่งเวลาประมาณบ่ายโมงเศษ ขณะที่หลวงพ่อคงนั่งรับแขกอยู่ ท่านหลับตาสักครู่หนึ่ง แล้วเอามือตบกระดานที่นั่ง 4-5 ครั้ง ผู้ใหญ่บ้านทรัพย์ที่นั่งอยู่ใกล้ๆถามว่า หลวงพ่อไล่อะไร ท่านตอบว่า พระรุกขมูลสายคุณม่วนไปปักกลดที่เมืองกาญจนบุรี ควายป่า 50 กว่าตัวกำลังวิ่งมาทางกลดที่ปักไว้ ถ้าไม่ช่วยกลดก็พัง สิ่งของก็เสียหาย และจะได้รับอันตรายด้วย เมื่อพระภิกษุม่วนพร้อมด้วยพระภิกษุอื่นๆ กลับจากธุดงค์และมานมัสการท่าน และเล่าให้ฟังว่า ตอนอยู่เมืองกาญจนบุรีไปปักกลดผิดที่ ควายป่าวิ่งเข้ามาใกล้เกือบจะถึงกลดแล้ว ได้ยินเสียงเปรี้ยงเปรี้ยง 4-5 ครั้ง ควายป่าเลยชะงักแยกไปทางอื่น ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเสียงอะไร ออกธุดงค์หลายครั้ง แล้วเพิ่งเคยได้ยินคราวนี้ พวกที่วัดที่รู้เรื่องมาก่อนจึงเล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อตบกระดานที่นั่งอยู่ที่วัด บอกว่าควายมันจะพังกลดท่านม่วน พระภิกษุม่วนและพระภิกษุอื่นๆ จึงกราบขอบพระคุณท่าน เรื่องที่ 3 ได้กล่าวมาแล้วในตอนต้นว่า มักมีผู้นิยมมาบวชและสึกกับหลวงพ่อคงกันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาจะสึก เพราะน้ำมนต์ของท่านศักดิ์สิทธิ์และท่านมีวาจาสิทธิ์ เมื่อละจากเพศบรรพชิตไปแล้ว ออกไปประกอบอาชีพจะได้มีความสุขความเจริญ ในการสึกนั้น ท่านจะต้องทำมงคลไว้ล่วงหน้าเท่ากับจำนวนพระที่มาขอสึกเสมอ ไม่ขาดไม่เกิน คราวหนึ่งมีคนไปนับมงคลที่ท่านทำไว้ มีจำนวน 22 มงคล แต่พระที่จะสึกในวันนั้น เท่าที่ทราบมีเพียง 18 รูป เลยเข้าใจว่าท่านหลง พอใกล้เลิกสึก พระที่จะสึกในวันนั้นก็คงอยู่เท่าเดิม พวกที่วัดก็นึกว่าหลวงพ่อหลงแน่แล้ว พอใกล้เวลาจะสึกจริงคือเวลาประมาณ4 ทุ่ม มีพระมาอีก4 รูป เท่ากับจำนวนมงคลที่ท่านทำไว้พอดี พระที่มาใหม่บอกว่า เอาเรือมาไม่ได้เพราะน้ำแห้ง ต้องเดินมาจึงช้า และโยมที่ตามมาด้วยบอกว่า พระทั้ง4 รูปตกลงใจจะสึกเย็นวันนั้นเอง จึงไม่ได้มาบอกล่วงหน้า เพราะตัดสินใจสึกก็เดินทางมา จากเรื่องทั้ง3เรื่องนี้จะเห็นว่าหลวงพ่อคงต้องมีญาณวิเศษอย่างรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และรู้ล่วงหน้าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ นับเป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างยิ่ง และยิ่งอัศจรรย์ยิ่งขึ้นอีก ที่ท่านได้ปัดเป่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนั้นได้ด้วย เช่นในกรณีที่เกิดแก่พระภิกษุม่วนเป็นต้น
เรื่องเกี่ยวกับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า และคุณวิเศษอื่นๆของหลวงพ่อคงนั้น คุณทอสุนทรสารทูลได้เขียนไว้ในเรื่องของดีที่บางช้างหลายเรื่องด้วยกัน จึงขอนำมาบันทึกไว้ให้ปรากฏดังนี้ เรื่องที่หนึ่งคราวหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อคงนั่งอยู่กับศิษย์หลายคน ท่านพูดกับศิษย์ว่า ต้นยางวัดบางวันทองล้มเสียแล้ว ต้นยางนี้คงจะเป็นต้นยางใหญ่อันเป็นที่รู้จักกันทั่วไป ปรากฏว่าในวันต่อมามีคนมาส่งข่าวว่า เมื่อวานนี้ต้นยางใหญ่หน้าวัดบางวันทองล้มแล้วจริง สมกับคำของหลวงพ่อ เรื่องที่สอง พระครูโกวิทสมุทรคุณ หรือพระเนื่องโกวิโท เจ้าอาวาสวัดจุฬามณีองค์ปัจจุบัน ซึ่งเป็นศิษย์หลวงพ่อเล่าว่า คราวหนึ่งมารดาท่านป่วยหนัก เกรงจะเสียชีวิตให้หลวงพ่อคงช่วยตรวจดู ตรวจด้วยอำนาจจิต หลวงพ่อคงบอกว่า ร้อนเป็นกำลังแต่ไม่เป็นไร ท่านไม่เชื่อเพราะเป็นห่วงมารดา จึงสอบถามหลวงพ่อแช่มเพื่อให้ช่วยตรวจดูอีก หลวงพ่อแช่มก็บอกเช่นเดียวกับหลวงพ่อคง ปรากฏว่ามารดาของท่านก็หายเป็นปกติ เรื่องที่สามคุณวิเชียรแสงชูโต เล่าว่าได้เข้าไปหาหลวงพ่อ กราบเรียนท่านตรงๆว่าไม่มีเงิน อยากได้เงินใช้ ขอหวยสักตัวเพื่อจะได้ไปแทงเอาเงินมาใช้ ถ้าหลวงพ่อนั่งเห็นเลขจริง ก็ขอให้บอก ถ้าไม่เห็นจริงก็อย่าบอก ท่านตอบว่า เห็นน่ะมันเห็นหรอก แต่บอกก็ไปแทงไม่ถูก แล้วท่านก็บอกเลขให้คุณวิเชียร คุณวิเชียรก็ให้คนไปแทงหวยตามเลขที่หลวงพ่อบอกนั้น แต่ปรากฏว่าหวยได้ออกเสียก่อน แทงไม่ทัน และหวยได้ออกมาตามเลขที่หลวงพ่อได้บอกกับคุณวิเชียรรัทุกประการ เรื่องที่ 4 พระครูสมุทรมงคล หรือพระสาย เจ้าอาวาสวัดจันทร์เจริญสุข ผู้มีความรู้แตกฉาน และเป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อคงองค์หนึ่งเล่าว่า หลวงพ่อคงมีความรู้ในด้านภาษาศาสตร์ดีอย่างยิ่ง ทั้งบาลี ภาษาไทยและขอม แตกฉานทั้งอรรถะ พยัญชนะ รู้รากเหง้าของภาษาที่เรียกว่านิรุตติศาสตร์ ผิดกับพระบ้านนอกอื่นๆ นอกจากนั้นท่านยังรู้ลักษณะของคน เหตุการณ์บ้านเมือง ตลอดจนเหตุการณ์ของโลก เรื่องนี้เป็นที่ทราบกันทั่วไปคือ คราวหนึ่งมีนายทหารชั้นพันโทไปหาท่าน นายทหารคนนี้พระครูสมุทรมงคลจำไม่ได้ชัดว่าเป็นผู้ใด อาจเป็นหลวงเสนานรงค์ หลวงสุรนรงค์ หลวงอาสานรงค์ หรือหลวงสวรรค์นรงค์ คนหนึ่งคนใดในสี่ท่านนี้ อายุในขณะนั้นประมาณ 50 ปี หลวงพ่อได้มอบของดีที่สุดที่หลวงพ่อไม่เคยมอบให้แก่ผู้ใดมาก่อนให้ ศิษย์ใกล้ชิดก็พากันสงสัยจึงถามท่านว่า คนสำคัญคนนี้มาหาท่านบ่อยๆ เป็นพระยาก็มี เป็นทหารชั้นนายพลก็มี แต่หลวงพ่อไม่เคยให้ของดีเช่นนี้เลย ท่านตอบว่า คุณไม่รู้ นายทหารคนนี้ต่อไปจะได้ดี เป็นใหญ่เป็นโตมาก จะได้เป็นราชองครักษ์ของพระเจ้าอยู่หัว ต้องได้ของดีไปไว้คุ้มตัว คุ้มพระเจ้าอยู่หัว ต่อมาได้ทราบว่านายทหารคนนั้นได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาโดยลำดับ จนได้รับพระราชทานยศเป็นพลเอก และได้รับแต่งตั้งเป็นราชองครักษ์ด้วย
เรื่องที่ 5 เมื่อสงครามโลกครั้งที่2และประเทศไทยเข้าร่วมสงครามกับฝ่ายอักษะเมื่อปี 2484 ในขณะนั้นเป็นที่คาดหมายกันว่า ญี่ปุ่นและเยอรมันจะชนะสงคราม เพราะในสนามรบโดยทั่วไป ญี่ปุ่นและเยอรมันได้รับชัยชนะในที่ทุกแห่ง แต่หลวงพ่อท่านบอกกับศิษย์ใกล้ชิดว่า คอยดูเถอะ ญี่ปุ่นจะแพ้สงคราม ฝรั่งจะชนะ ผลแห่งการสงครามเป็นอย่างไรก็เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้ว เรื่องที่ 6 ระหว่างสงครามหลวงพ่อคงไม่ได้หลบภัยไปอยู่ที่ใด ท่านคงปฏิบัติศาสนกิจและเจริญภาวนาเป็นปกติ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน
2485 ที่อำเภออัมพวามีงานจึงจุดไฟสว่าง สมัยนั้นเป็นสมัยที่ต้องพรางไฟเพื่อไม่ให้เครื่องบินของฝ่ายข้าศึกแลเห็น เครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 บินวนอยู่2รอบ เห็นไฟสว่างเพราะดับไม่ทัน จึงทิ้งระเบิดลงมา2ลูก แต่ปรากฏว่าลูกระเบิด2ลูกตกลงในท้องร่องและดงกล้วยและไม่ระเบิด เรื่องนี้ชาวอัมพวาเชื่อว่าเป็นไปด้วยอานุภาพของหลวงพ่อคง เพราะเวลาเครื่องบินบินผ่านอำเภอนี้ ท่านจะต้องขึ้นไปเจริญภาวนาบนกุฏิทุกครั้ง เรื่องที่ 7 เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่าลือกันมาก และมีคนยืนยันหลายคนตรงกัน ผู้ที่ยืนยันเรื่องนี้คือ คุณบุญเกิดเจียมปรีชา และคุณสง่าเพชรนารายณ์ เรื่องมีอยู่ว่าคราวหนึ่งหลวงพ่อจะเดินทางไปในกิจนิมนต์ โดยจะไปฉันเพลที่จังหวัดราชบุรี ปรากฏว่าเรือเมลแดงอันเป็นเรือประจำทางที่ท่านจะต้องใช้เป็นพาหนะในการเดินทางไปผ่านไปแล้ว ถ้าจะรอเรือลำใหม่ก็ไปฉันเพลไม่ฉัน พอเรือเมแดงในสมัยนั้นเดินเป็นเวลา ศิษย์ก็บอกกับท่านว่า เรือเที่ยวที่ท่านจะไปจังหวัดราชบุรีนั้น ได้ผ่านไปแล้ว ท่านไปไม่ทันหรอก ท่านตอบว่าทันหรอก ศิษย์ต่างก็พากันแปลกใจว่า หลวงพ่อจะไปทันได้อย่างไร เพราะเรือเที่ยวที่จะไปทันฉันเพลนนั้น เพิ่งผ่านไปจะรออีกลำหนึ่งก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง ไม่มีทางทันฉันเพลนแน่ หลวงพ่อเมื่อบอกกับศิษย์ที่ถักท้วงว่าจะไปไม่ทันว่าทันหรอก แล้วท่านก็ขึ้นบนกุฏิทำกิจธุระอยู่สักครู่หนึ่งแล้วก็ลงมารอเรือที่ท่าน้ำ ปรากฏว่าเรือเมแดงที่ผ่านวัดไปเครื่องยนต์เกิดเสีย เรือจึงลอยตามน้ำมา ระหว่างที่ช่างแก้เครื่องและลอยตามน้ำเรื่อยมาจนถึงท่าเรือที่ท่านคอยอยู่ เมื่อหลวงพ่อลงเรือแล้ว ช่างแก้เครื่องก็แก้เครื่องเสร็จพอดี ยังความประหลาดใจแก่ผู้โดยสารและช่างเครื่องเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านตอบศิษย์ว่าทันหรอกก็ทันจริงสมยินกับคำของท่าน หลวงพ่อคงถือการรุกขมูลหรือธุดงค์เป็นวัด เมื่อหนุ่มอยู่หลวงพ่อมักธุดงค์ในป่าแถบเมืองกาญหรือตามหัวเมืองอื่นๆ เพื่อแสวงหาที่ริเวศนั้นเป็นสัปปายะของพระภิกษุ ผู้ใฝ่สันติใฝ่สงบ และสันโดษ เป็นการระงับดับกิเลสตัณหา เป็นการดำเนินตามพุทโธวาทในฐานะผู้ละเรือน ต่อมาเมื่อรับภาระเป็นเจ้าอาวาสแล้ว ท่านไม่อาจออกธุดงค์ได้ เพราะมีหน้าที่เกี่ยวกับการปกครองสงฆ์ปกครองวัด มีหน้าที่อบรมกุลบุตร ต้องรับกิจนิมนต์ต่างๆ และบูรณะปฏิสังขารวัดวาอารามมิให้ชำรุดทรุดโทรม นอกจากนั้นยังมีแขกมาหาและต้องรับแขกทั้งกลางวันกลางคืน การออกธุดงค์หรือรุกขมูลไปในหัวเมืองต่างๆ จึงเป็นอันต้องงด แม้กระนั้นก็ตาม ท่านหาได้งดการธุดงค์หรือรุกขมูลไม่ แต่ท่านไปธุดงค์หรือรุกขมูลที่เรียกว่าธุดงค์ข้างวัด เรื่องธุดงค์ข้างวัดนี้ ชาวบ้านแถบวัดบางกะพ้องทราบดี โดยทั่วไปคือประมาณเดือน4หลวงพ่อท่านจะเอากลดปักที่ป่าช้าข้างวัดนั่นเอง แล้วปวารณาตน ตั้งจิตอธิษฐานถือธุดงค์เป็นเวลา1 เดือน ระหว่าง1 เดือนที่ท่านอธิษฐานถือธุดงค์นี้ ท่านจะปฏิบัติเช่นเดียวรับกับที่ท่านไปรุกขมูลที่อื่นๆทุกประการ ระหว่างที่ถือธุดงค์นี้ ท่านจะออกบิณฑบาตแล้วกลับมานั่งฉันที่โคนต้นไม้ หรือในกลดนั้น ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออกหรือพายุพัด ท่านจะปักกลดอยู่ณที่เดิมที่ท่านอธิษฐานไว้ตลอดเวลา จนกว่าจะครบกำหนด1 เดือน ระหว่างถือธุดงค์ท่านจะงดทำกิจการของวัดทั้งหมด งดรับนิมนต์ไม่ขึ้นมาที่กุฏิของท่าน ถ้ามีแขกมาหาก็ไปหาท่านที่กลด และจะรับนิมนต์ทำกิจให้เฉพาะแต่เรื่องที่เป็นกิจของพระที่ถือธุดงค์จะทำให้ได้เท่านั้น การฉันก็ฉันเพียงมื้อเดียวที่เรียกว่าถือเอกา มีคนเคยถามหลวงพ่อว่าทำไมจึงธุดงค์ใกล้วัด ท่านตอบว่าการถือธุดงค์ก็เพื่อชำระล้างจิต ตลอดเดือนตลอดปีที่ผ่านมา จิตย่อมมีกิเลสเพิ่มพูนขึ้น เหมือนบ้านเรือนที่มีฝุ่นมีละออง ก็ต้องมีเวลาหนึ่ง ซึ่งจะต้องหาทางชำระล้างให้จิตใจสะอาดผ่องแผ้ว ไม่เศร้าหมอง การถือธุดงค์คือการอยู่ในที่วิเวก สงบสงัดไม่ระคนกับหมู่ มีเวลาที่จะเจริญภาวนาเป็นการชำระจิตให้สะอาด เช่นเดียวกับคนปัดฝุ่นจากเรือนตน เมื่อจิตได้ถูกชำระไป โดยภาวนาใหม่แล้ว จิตก็จะสะอาด เบา สบาย มีปัญญา อาจเป็นจิตที่มีตบะ มีอำนาจ อันเป็นผลพลอยได้ของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน
คุณวิเศษเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกะพ้อม รุ่นปี 2484 เป็นเหรียญที่อยู่ในความสนใจของนักสะสมพระเครื่องอย่างยิ่ง เป็นเหรียญชั้นแนวแน่เหรียญหนึ่ง ซึ่งนักสะสมเสาะแสวงหาไว้ และพยายามหาให้มากขึ้นจากราคาค่าสร้างเพียง 14 สตางค์ ในปัจจุบันนี้ได้เพิ่มเป็น 3-4 หมื่นเท่าตัว แล้วแต่ความงามของเหรียญ นอกจากนี้ ถ้าได้ศึกษาชีวประวัติของท่านโดยละเอียดแล้ว จะเห็นได้ว่า ท่านได้ศึกษาทั้งวิปัสสนากรรมฐาน และสมถกรรมฐานไสยศาสตร์ ทั้งมีพลังจิตแรงกล้า ยากที่จะหาคณาจารย์อื่นทำได้เทียมเท่า รู้ล่วงหน้าถึงมรณกาลซึ่งคณาจารย์ในยุคนี้มีเพียงไม่กี่ท่าน การที่จะกล่าวว่าท่านเป็นอัจฉริยะ ก็น่าจะไม่เกินต่อความเป็นจริง ในเรื่องคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม แคล้วคลาดนั้น เหรียญนี้ย่อมมีอานุภาพอย่างเต็มเปี่ยม นอกจากนั้น องค์หลวงพ่อผู้สร้างเหรียญยังได้ให้พรเพิ่มเติมกำกับไว้ว่า ลาภผลพูนทวี พรข้อนี้เป็นความปรารถนาของท่าน ผิดแผกแตกต่างไปจากคณาจารย์อื่นๆ อันหนึ่งเกี่ยวกับอานุภาพของเหรียญหลวงพ่อคงนี้ คุณทอสุนทรสรทูลได้เขียนไว้ในเรื่องของดีที่บางช้าง ซึ่งซื้อเก็บความมาบันทึกไว้ให้ปรากฏดังนี้
รายแรกนายสง่าเพชรนารายณ์เล่าว่าบุตรชายของนายผล ยิ้มละไม ครูโรงเรียนเทศบาลอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ได้ถูกรุมทำร้าย แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับอันตรายอย่างไร ไม่มีบาดแผลและเลือดตกยางออกเลย บุตรชายของนายผลยิ้มละไมมีเหรียญของหลวงพ่ออยู่เพียงเหรียญเดียว รายที่สองนางวันนีลิปิสุนทรเล่าว่าได้ไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีกับเพื่อน3คน อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีจนค่ำหารถกลับไม่ได้ ขอเช่ารถคันไหนก็ไม่มีใครยอมมาส่ง ถ้าไม่ได้กลับในวันนั้นก็เดือดร้อนมาก เพราะเป็นผู้หญิงด้วย จึงอาราธนาขอจากเหรียญหลวงพ่อคงที่ห้อยคออยู่ ขอให้กลับบ้านที่จังหวัดสมุทรสงคราม ได้สักครู่หนึ่ง มีรถแท็กซี่คันหนึ่งผ่านมา นางวันนีจึงขอให้ไปส่ง แท็กซี่คันนั้นคิดค่าจ้างเพียงคนละ10 บาท 3 คนเพียง 30 บาท ค่าแท็กซี่จากเพชรบุรีถึงสมุทรสงครามประมาณ 80-100 บาท แถมยังไปส่งถึงท่ารถยนต์แม่กลองอีกด้วย การแคล้วคลาดจากสาตราวุธที่มีผู้มุ่งทำร้ายหรือโดยบังเอิญนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อยู่ไม่น้อย แต่เหรียญของท่านมีอานุภาพที่บันดาลในด้านแคล้วคลาดได้อัศจรรย์กว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อคราวที่นายเลื่อนบัวสุวรรณนักธุรกิจมีชื่อ เครื่องบินประสบอุบัติเหตุ ตก ไฟครอก ตายทั้งลำ เรื่องนี้มีอยู่ว่านักข่าวหนังสือพิมพ์ท่านหนึ่ง ซึ่งมีเหรียญของหลวงพ่อคง วัดบางกะพอมรุ่นปี 2484 อยู่ จะขึ้นเครื่องบินลำเดียวกับนายเลื่อนบัวสุวรรณแต่บังเอิญเจ้าตัวหรือนายเลื่อนได้ลืมของไว้ จึงกลับไปเอาของที่ลืมไว้ เครื่องบินได้รออยู่นาน นักข่าวคนนั้นก็ไม่กลับมา นายเลื่อนจึงสั่งให้เครื่องบินออกเดินทาง นักข่าวคนนั้นจึงมาขึ้นเครื่องบินไม่ทัน และเครื่องบินเครื่องนั้นก็ได้ประสบอุบัติเหตุตก ผู้โดยสารถูกไฟครอกตายทั้งลำ อำนาจอะไรเล่าที่มายับยั้งนักข่าวผู้นั้นไว้ อำนาจอะไรเล่าที่ทำให้นักข่าวคนนั้นมาขึ้นเครื่องบินไม่ทัน และไม่ถูกไฟครอกตาย เสียทองเหลืองไม่กี่กรัมที่สร้างเหรียญนั้น หรืออำนาจพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ซึ่งหลวงพ่อได้ประจุลงด้วยพลังจิตอันแรงกล้า ขอฝากให้ผู้รู้พิจารณาต่อไป เพราะอำนาจของพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณนั้น เป็นของที่วิญญูชนทั้งหลายพึงรู้เฉพาะตัว คุณเภาสกุลตสุดศิษย์ใกล้ชิดของหลวงพ่อคงคนหนึ่ง บอกว่าเหรียญนี้มีไว้แล้วไม่ตายโหง เงินทองไม่ขาดมือ
คุณเภาสกุลตสุด ได้มาบอกเล่าให้ฟังเพิ่มเติมเมื่อหนังสือในตอนต้นพิมพ์แล้ว หากไม่บันทึกไว้ก็เป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะมีใครทราบเรื่องราวของหลวงพ่อองค์นี้ดีเท่าคุณเภา เห็นจะไม่มี เรื่องที่คุณเผาเล่าเพิ่มเติมมีดังนี้ เรื่องหวยกอขอ เรื่องนี้เป็นที่เล่าลือกันทั่วไป ว่าท่านให้หวยกอขอ แม่นยำมาก จนมีผู้มาฟ้องว่าท่านให้หวย ความจริงแล้วท่านไม่ได้ให้ แต่คนเอาไปคิดแทงกันเอง เมื่อมีผู้ฟ้องร้องขึ้นมา พระผู้ใหญ่ที่ได้รับคำฟ้องร้อง ท่านระงับเรื่องนั้นเสีย และพูดว่า คนมันบ้า เอาไปคิดแทงกันเอง จะว่าท่านใบ้หวยอย่างไร เรื่องรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เรื่องมีอยู่ว่าท่านมาพักอยู่ที่บ้านหลวงประมูลคดี หรือคุณปุยสาครพันธ์ ซึ่งเป็นหลานของท่านที่ถนนเข้าสารข้างวัดชนะสงคราม เมื่อคราวได้รับนิมนต์มาปลุกเสกเหรียญและพระเครื่องที่วัดราชบพิตร ท่านบอกกับหลวงประมูลคดีว่า ในไม่ช้า ลูกระเบิดจะมาตกใกล้บ้าน หลวงประมูลคดีจึงย้ายไปอยู่บ้านในสวน ปรากฏว่าต่อมาอีกไม่กี่วัน เครื่องบินก็ทิ้งระเบิดที่วัดชนะสงคราม ซึ่งใกล้บ้านของหลวงประมูลคดีจริงๆ แผ่นตะกัวงบน้ำอ้อย กลมขนาดฝาตลับอย่างกลางๆ ลงมงกุฎพระพุทธเจ้าและอิติปิโส8ทิศ ใส่ตุ้มน้ำ เอาน้ำอาบเป็นน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ เอาน้ำมารับประทาน รับประทานแล้วคงกระพันชาตรี มีชื่อเสียงมาก เป็นเครื่องรางที่ท่านได้สร้างไว้อีกอย่างหนึ่ง เรื่องเครื่องรางของขลังที่ท่านจะมอบให้แก่ผู้ใดนั้น ท่านจะต้องเอากระดาษฟางที่พระเอามาทำกระดาษนิสัยอุปชา ห่อให้ทุกราย เพื่อแสดงว่ามีนิสัยต่อเนื่องกัน เครื่องรางของขลังที่ท่านมอบให้นั้น หากผู้ได้รับเข้าไปในที่อโคจร หรือที่ที่ไม่สมควร มักจะบุบสลายหรือสูญหายไปเกือบทุกราย
ประวัติของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม เป็นประวัติที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ผู้ที่รู้ประวัติของท่าน ก็เห็นจะมีใครเกินคุณเภาสกุลตสุด ซึ่งได้เคยบวชเรียนกับท่าน โดยมีหลวงพ่อคงเป็นอุปัชฌายะ คุณเภาได้เขียนประวัติของท่าน แต่ยังมิได้ตีพิมพ์เป็นแต่เพียงพิมพ์ดีดแจกจ่ายกันในวงจำกัด ผู้เขียนได้รับความกรุณาแจกมาหนึ่งชุด ได้อ่านแล้ว เห็นว่าถ้าไม่บันทึกไว้ให้ปรากฏ ต่อไปภายหน้าจะไม่มีใครทราบ เพราะผู้ที่รู้ดีได้สูญหายตายจากไปเสียหมด จึงขอบันทึกไว้ให้ปรากฏ การบันทึกนี้ใช้ประวัติที่คุณเภาสกุลตสุดเขียนไว้เป็นหลัก แต่มาเรียบเรียงใหม่ โดยจัดให้สะดวกในการที่จะอ่าน
หลวงพ่อคงธรรมโชโต เกิดเมื่อวันอาทิตย์เดือน 5 ขึ้น 8 ค่ำปีฉลู ตรงกับวันที่ 3 เมษายน 2408 ณ บ้านตำบลบางสำโรง หรือตำบลโรงหีปัจจุบัน อำเภอบางขนที จังหวัดสมุทรสงคราม โยมบิดาชื่อเกต โยมมารดาชื่อทองอยู่ นามสกุลจันทรประเสริฐ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาหลายคน แต่ที่มาบวชเป็นพระและมีชื่อเสียงคือ หลวงพ่อสายอยู่วัดเหมืองใหม่ เป็นพระหมอและมีวิทยาคมขลัง คนนับถือมาก แต่มรณภาพเมื่ออายุเพียง 50 ปีเท่านั้น เมื่ออายุ 12 ปีได้บวชเป็นสามเณร จนถึงอายุ 19 ได้ลาสิกขา และเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดเหมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อปีระกา พ.ศ. 2427 ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 6 ค่ำเดือน 8 มีพระอาจารย์ดวงเป็นอุปชายะ พระอธิการจุ้ยวัดบางเกาะเทพศักดิ์ พระอธิการทิมวัดเหมืองใหม่ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในตอนบรรพชาเป็นสามเณรก็ดี ตอนอุปสมบทเป็นพระภิกษุก็ดี หลวงพ่อคงได้เรียนพระปริยัติธรรมกับอาจารย์นก ซึ่งเป็นอุบาสกในตำบลนั้น หลวงพ่อคงได้จำพรรษาอยู่ณวัดเหมืองใหม่ จนกระทั่งพรรษาที่ 21 ในปีพ.ศ. 2448 ประชาชนในตำบลบางกะพ้อม จึงได้ไปอาราธนามาเป็นเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อม เพราะในสมัยนั้น วัดบางกะพ้อมร่วงโรยเป็นอันมาก ทั้งไม่มีเจ้าอาวาสปกครอง ตามประวัติที่คุณเผาสกุลตสุดเขียนว่า เป็นปี 2447 หลวงพ่อคงเป็นนักพัฒนาอย่างยอดเยี่ยม ทั้งยังเป็นช่างฝีมือทุกชนิด เช่น ช่างไม้ ช่างแกะ ช่างปั้น และช่างวาดเขียน เมื่อได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อม จึงได้ก่อสร้างและบูรณะวัดทำความเจริญให้แก่วัดและประชาชนเป็นอันมาก ในบ้านความรู้ทางปริยัติธรรม ได้เป็นครูสอนหนังสือขอมและวิชาอื่นๆให้แก่ศิษย์ของท่านที่จะกล่าวในที่นี้คือ พระพรหมมุนี หรือผิน สุวัจโจ อดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อครั้งอยู่วัดเกตาราม เคยพายเรือไปเรียนหนังสือกับหลวงพ่อคงที่วัดเหมืองใหม่ พระครูประหลัดนิพัฒน์โพธิพล หรือจุ้ย วัดอนงการาม พระราชประสิทธิคุณ หรือทิม วัดราชธานี จังหวัดสุโขทัย พระเทพวิมล หรือชุ่ม วัดทองนพคุณ ล้วนเคยเป็นศิษย์หลวงพ่อคงทั้งสิ้น นับว่าท่านเป็นพระที่มีความรู้ในด้านปริยัติและหนังสือดีผู้หนึ่ง พระครูสมุทรวรคุณ หรือเคล้า วัดบางขันแตกเรียนทางวาดเขียน หลวงพ่อคงมีฝีมืออีกด้านหนึ่งคือในด้านทำพลุ ตะไล ไฟพเนียง นกบิน เป็นต้น ที่เรียกว่าดอกไม้ไฟ จนกระทั่งท่านใช้พลุเป็นสัญญาณในการทำงานของวัด คือ ท่านจะจุดพลุก่อนมีงาน2 วัน พลุของท่านดังไปไกลมาก คนในจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีจะนำของมาเข้าโรงครัว สมเด็จวังบุรพากรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดช โปรดพลุของวัดบางกะพอมาก